สวัสดีทุกคนจากซันจวนเดสปีซีรีส์ปลาทูจากตลาดปลาของเราดำเนินมาถึง
ค่ะ
EP สุดท้ายแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเมนูนี้เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่กันประมาณ สอง อาทิตย์ ส่วนใหญ่วันหยุดยาวของคนสเปนเนี่ยค่ะก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมใช่ไหมคะซึ่งจะเป็นช่วงที่ตั๋วเครื่องบินหรือว่าโรงแรมต่างๆเนี่ยค่ะ
คะ
ราคาสูงมากๆเลยแล้วก็ไม่ว่าจะไปที่ไหนคนก็จะเยอะมากๆเลยค่ะ
เลย
ดังนั้นเราก็เลยชิงใช้ก่อนเลยค่ะ ประมาณ สอง อาทิตย์ ส่วนปีนี้พวกเราจะไปโผล่ที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฟุตก็มีอยู่นิดเดียวค่ะ แต่ว่าก็ยังน่าจะลงได้อยู่มาที่เมนูของเราวันนี้นะคะ
กลับ
ก็จะทำเป็นข้าวขยำปลาทูค่ะ ก็คือมีอะไรเหลือๆก็คือใส่ลงไปให้หมด แล้วก็จะทานคู่กับไข่ต้มนะคะนอกจากวันนี้โปรตีนจะมีปลาแล้วก็คือมีไข่ต้มค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าอิ่มทั้งวันแน่นอนสังเกตได้อีกอย่างนะคะ
เพิ่งมาสัง
นอกจากปลาทูที่นี่จะก้างเยอะแล้วก็คือเนื้อแข็งด้วยค่ะก็เอาเถอะค่ะดีกว่าไม่มีให้กินเลยส่วนน้ำราดวันนี้นะคะ
แต่ ส่วน
ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เหลือเมื่อวันที่ทำเมี่ยงปลาทูอะค่ะต้องการที่จะเคลียร์น้องเขาให้หมดนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาทำแทนไปเลย ถ้าสมมติว่ากินอย่างนี้ทุกวันคงน่าจะผอมนะ
ค่ะ
แต่ช่วงที่ใกล้มีประจำเดือนนะคะ คือตะบะแตกเวอร์ทุกวันนี้ก็พยายาม
ทุก
control น้ำหนักตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่ามัน control ไม่อยู่